ใช่แล้วล่ะค่ะเรามาที่ข่าวต่อมานี้ก็เป็นเรื่องของเงินเงินทองทองกันต่อกับ Halle Bery นะคะก็มีการตัดสินไปแล้วในเรื่องของสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกรวมไปถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ตามมาอีกเยอะแยะมากมาย ตอนนี้ Halle Bery ก็มีการฟ้องนะคะขอลดค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูลูกด้วยแหละค่ะ ก่อนหน้านี้นักแสดงสาวผิวสีคนสวย Halle Bery วัย 48 ปีตกลงเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะเลี้ยงดูบุตรให้กับเกเบรียล ออบรีแฟนหนุ่มนะคะอดีตแฟนหนุ่มค่ะวัย 38 ปีถึงเดือนละ 16,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 510,000 บาทค่ะ แต่ว่าล่าสุดนะคะนักแสดงสาวชื่อดังก็ยื่นฟ้องต่อศาลขอลดค่าเลี้ยงดูให้เหลือเพียง 3,000 ดอลลาร์หรือ 97,000 บาทเท่านั้น โดยให้เหตุผลว่าเพราะจำนวนเงินที่ให้มากไปทำให้เกเบรียลนั้นใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย โดยไม่ยอมทำงานอย่างที่คนเป็นพ่อควรจะทำค่ะ ในเอกสารที่ Halle Bery ยื่นต่อศาล นั้นระบุว่าเกเบรียลนั้น
Gossip from the INN Newsroom in New York.
ตอนนี้เนี่ยหยุดทำงาน อย่างสิ้นเชิง
Halle Berry and Gabriel Aubry are gearing up for the custody battle of the century.
และใช้ชีวิตอยู่ด้วย เงินที่เธอให้เพื่อมาเป็นค่าเลี้ยงดูบุตรนะ คะ ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่แย่
On one side, Halle sent Gabriel some vicious voicemails and text messages, including one where she said he was good for only one thing,
มากเพราะว่าทำให้เสียระบบไป หมดค่ะ ฮาร์ลี่ยังบอก อีกด้วยนะคะว่า เกเบรียลนั้นมีความสามารถมากพอที่จะทำงานหาเลี้ยงนาล่าลูกสาววัย
sperm donation.
6 ปีของพวกเขาได้อย่างสุขสบาย
On the other side, Gabrielle allegedly wrote the N-word and other vulgarities at Berry and got very upset when a report came out saying that their daughter Nala is black.
แต่ เขากลับไม่ทำและใช้แต่เงินของเธอเธอจึงจะขอลดค่า เลี้ยงดูลงค่ะ ซึ่งฮาร์รี่และเกเบรียลนะคะตอนนี้เนี่ย ศาลสั่ง ให้ทั้งคู่เนี่ยร่วมกันเป็นผู้ปกครองลูกร่วมกันโดยแบ่ง
This may very well be the ugliest court hearing to date.
เวลาการเจอ
Pressing news, Dina Cortese and Sammy's sweetheart Giancola from the cast of the Jersey Shore.
ลูกนะคะคนละ 50% แต่ ว่าก่อนหน้านี้ ที่ผ่านมาเนี่ยเกเบรียลก็เป็นฝ่ายยื่นฟ้องต่อศาลแย่งสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกกับฮาร์รี่มาโดยตลอดตั้งแต่ปี 2012 และผลสุดท้ายนะคะศาลก็สั่งให้นาล่าอยู่กับเกเบรียลเพราะว่าฮาร์รี่เบอรี่นั้นแต่งงานใหม่กับโอลิเวียมาร์ติเนสนักแสดงหนุ่มชาวฝรั่งเศส และตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยก็มีลูกชายคนใหม่ด้วยกันอายุ 11 เดือนชื่อมาเซโอค่ะซึ่งฮาร์รี่ก็เคยเผยกับสื่อว่าการมีลูกชายคนที่2นั้นเป็นเรื่องมหัศจรรย์มาก เพราะเธอไม่คิดว่าจะมีลูกได้อีกเนื่องจากอายุเลย 40 ปีแล้วนั่นเองค่ะ
เป็นคุณแม่ที่
500,000 นี่ก็เยอะจริงๆเนาะ
รับบทหนักมากๆเลยจริงๆ
นะคะ แล้วก็คุณพ่อก็ไม่ทำงานด้วยอย่างนี้ก็อาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ
นั่นน่ะสิก็ต้อง
เดี๋ยวต้องดูซิว่าศาลจะว่ายังไงค่ะ
ใช่แล้วค่ะค่อยติดตามกัน